การที่เราได้พบใครสักคนโดยบังเอิญ และไม่เคยรู้จักกันมาก่อน คนสองคนผูกพัน และสานต่อมิตรภาพต่อกันและกันอย่างลงตัว สิ่งเหล่านี้เราจะเรียกว่าความบังเอิญ หรือว่าพรหมลิขิตดีนะ คุณกำลังค้นหาความรักอยู่เหรอคะ
ใช่ ผมเชื่อนะ ว่ารักจริง และรักแท้มันมี
ความรักของผม บางทีมันก็มาแบบไม่รู้ตัว ผมไม่ได้นิยามมันมากนัก นอกจากความสุขที่ผมได้รับก็เท่านั้น ถ้าพรหมจะลิขิต ให้มีใครสักคนเดินเข้ามาในชีวิตผมแล้วก็ ผมจะเก็บรักษามันไว้ให้ดีที่สุด
ฉันขอคุณอย่างหนึ่งได้ไหม คุณอย่าทิ้งฉันไปนะ เพราะฉันไม่เหลือใครอีกแล้ว
ผมสัญญา
คุณนัท นี่คุณกำลังจะทิ้งฉันไปจริงๆแล้วใช่ไหม?